น่าจะ ขวาล่าง ผมไม่รู้อะผม
ล็อกเครื่องล็อก
เฮ้ยอันนี้ซ้ายบนอยู่ซ้ายบนพี่
เออ ล็อกเครื่องล็อกเครื่องกูเข้าตู้ก่อนอะ <laughs> เจอกันล็อกเจอกันล็อกเครื่องหมดอะ
เออแอบก่อนแอบก่อน
ระวังมันสไนป์นะพี่
ถ้าได้ไงพี่เอกปิดชื่อไม่ใช่เหรอ
ไปอยู่แถวห้องสมุด
ลองอีกครั้ง
บนล็อกนะห้องช็อตล็อกหนึ่ง
อยู่แถว ห้องสมุด ไม่รู้ไปไหนแล้วนะ
อยู่ซ้ายกลางพี่อยู่ซ้ายกลางอยู่ใกล้ๆห้องช็อตเลย ไม่เห็นแล้วไม่มีออร่าแล้ว
เหมือนเดินกลับมาแต่ห้องสมุด
ไม่อยู่บนอะไม่อยู่บน
เออแอบเลย <laughs> ไปเยี่ยกูเดินอยู่แถวห้องสมุดแล้วกูไม่ได้อยู่ในตู้ด้วยกูยืนแบบ
<laughs>
เสี่ยงจัดเลยอะ ไปไหนไม่รู้
มาบน
เออ แอบไว้แอบไว้แอบไว้เดี๋ยวกูหาบูนให้ก่อน
ไม่มานะกลับลงล่างกลับลงล่างกลับลงล่างเพราะมันล็อกบนยังไงเขาก็ไม่
บูนอยู่ซ้ายกลางพี่
เอ
เช็คบนหรอก
อให้
อยู่บนอยู่บนอยู่บน
เปิดตู้เปิดตู้เปิดตู้
ไอ้เชี่ยเอ้ยกูอยู่ในตู้อยู่ไหนวะ
ออกตู้ละไอ้เหี้ยแม่งไล่เปิดตู้ละไอ้เหี้ย
ไปไหนไม่รู้นะลงล่างแล้วมั้ง เสียงหัวใจไม่อยู่แถวบนละ ล็อกเครื่องหมดยัง
ผมปาหินแล้วผมปาหินผมปาหินผมปาหิน
ปาไปไหนอ่ะ
ปา
ปาใส่เครื่องพี่เอก
ปาไปซ้ายกลางพี่ซ้ายกลาง ซ้ายกลาง
กูแตกเครื่องไว้เยอะอยู่ถ้าเดินลงมาล่างกลางอ่ะ แอบแอบแอบ
ป้า
ไอ้เหี้ยเหี้ยจะ
ป้า ป้าผมเรียกแบบ
โอเคโอเคมึงอยู่เครื่องนี้
เจอเหรอ
ไม่เจอไม่เจอ หมดจังวะล็อก
ยังใกล้แล้วใกล้แล้วถ้าลงไปล่างคือ
ยัง ล็อกหมดแล้ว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 
เป็นหมดแล้วหมดแล้วบนปั่นได้เขาอยู่แถวล่างอยู่แถวสายกลางอยู่แถวอยู่แถวขวาล่างขวาล่าง
เลยพี่
ปั่นบ้านใหญ่ปั่นบ้านเอ้ยไม่ใช่ปั่นบ้าน
อยู่ห้องสมุด
ปั่นบ้านใหญ่
ใหญ่ดิปั่นห้องช็อต
อยู่ห้องสมุด
ผมปั่นซ้ายกลางพี่ผมเอ้ยผมปั่นซ้ายบน อ่าฮะ
อยู่แถวห้องสมุดอยู่แถวห้องสมุดเฮ้ยไปไหนไม่รู้ขึ้นบนระวังบนปล่อยก่อนไปก่อนไปก่อน
เปิดปั่น
อยู่ไหนไม่รู้นะ
มาบนมาบนมาห้องช็อตพี่สยะ
ไอ้เชี่ย เอ่อ อยู่ขวากลาง
บนห้องช็อตเป็นบน
ลงมาแล้วใช่ป่ะ
ลงไปแล้วพี่ลงไปแล้ว <laughs>
มึงโดนระเบิดกู เฮ้ยเหมือนมา
มันลงไป
เครื่องร่างกลางเครื่องเหลืองๆ
ผมมีปลาหินนะผมแกล้งมันได้อะ
ปัญหาใหญ่เลย เฮ้ยมันไม่ทืบว่ะมันหาว่ะ
เฮ้ยพี่เอกพี่
<laughs> ว่าไง
คนดูมันมีคนรู้จักพี่
ใช่เหรอ
ใช่มีคนพิมพ์ชื่อช่องพี่อยู่อะ
เรียบร้อย
เอ้ย โดนระเบิดโดนระเบิด <laughs> โดนระเบิดบนบัตรฟรี
<laughs>
Điên thật đấy. Fucking chết địt mẹ, thực sự không thể nhìn thấy một thằng luôn. Bọn này chơi map nào cũng hay nhở. Bọn này chơi map nào cũng thấy chiến thuật cao quá luôn.
บนบัตรฟรีบนบัตรฟรีอยู่ล่าง
ปันอยู่ปันอยู่ปันอยู่
จริงเปล่าบอกครับ
ไม่ทิ้ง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 อยู่แถวขวาอยู่แถวขวาอยู่แถวขวาเดินไปขวาบนเดินไปทางขวาบนอยู่ขวากลางแล้ว
เฮ้ยเจอกูพี่เอกเจอกูเครื่องกูเยอะ
ไปเจอเฮียอะไรขับมาไอ้สัตว์เจอกู
เอาเอาละ
เว้ย ที่หมายมีกูอยู่กู
<chuckles> เรียบร้อย
เจอปะเจอ
อยู่กูอยู่กูอยู่กู
เราติดพร้อมกันสามเครื่องวะพี่เซยะ
เอา
แบบตึ้งตึ้งตึ้งอ่ะ
เออได้
ปั่นด้วยกันเหรอ
เออน่ะอันนี้คนละเครื่องเลยน่ะ
ปั่นเลยมา
อันนี้คนละเครื่องอะพี่
อยู่กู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 ห้องสมุด อยู่กูห้องสมุดอยู่กูห้องสมุด
เอาล็อตใหญ่เอาล็อตใหญ่ให้มันเอาล็อต
มาเร็วพี่เซยะไปเตรียมตัวไปเตรียมตัว
ไม่ต้องไม่ต้อง
อ่ะหนึ่งสองสี่เลย
อยู่กูห้องสมุดอยู่กูห้องสมุดอุ้ยยัดเลย
รอแป๊บนึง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 
ติดเลยติดเลยติดเลยอย่าคิดมาก
รอพี่เซยะไปก่อน ไป
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอย่าคิดมากอย่าคิดมาก
ไม่โดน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  อยู่กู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 ล่างกลางอยู่กูล่างกลาง นี่ไง เฮ้ยหากูไม่เจอหากูไม่เจอ
มีเดดล็อกปะไม่มีเนี่ย
เครื่อง มี
Ít nhất cũng phải có 3 máy sắp hoàn thành. Địt còn mẹ cái góc đấy phát vô được ạ. Địt thật tôi không ngờ luôn đấy.
ไม่
ไม่รู้ว่ะ
เหมือนมีทื่อไฟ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 
ไม่มีไม่มี
ทึบ
เครื่องพี่เอกเยอะอะเครื่อง
ไม่มันทื่อไปเว้ยเรื่องกลัว
เออเออก็ไม่เป็นไรพี่ยังเยอะอยู่วะ
แอบดิมาแล้วไอ้เหี้ยอยู่ขวาอยู่ขวา อีกสองเครื่องเร็วเขาจะไม่ได้ตี เอาขึ้นมาขวาแล้วเอาขึ้นมาขวาแล้ว เฮ้ยไม่เอาไปไหนไม่รู้
แล้วผมว่าโดนทีนึง
ที่อยู่ในห้องขวาบนที่อยู่ในห้องขวาบนมีโดดตู้
ผมลงขวากลางแล้วดิพี่
ไม่ถ้ามันไล่อ่ะหาจังหวะขึ้นมาได้เปล่า
ไม่มันเฮ้ยมันไล่อยู่ ผมลากมาเล่นห้องสมุดอ่ะ
โอเคห้องสมุดไม้ยังอยู่อ่ะ
ปั่นกับพี่เซย่าซ้ายล่าง
รู้เรื่อง
ยังไง
อันตินะน่าจะทิ้งอันติทิ้ง
ระวังแอบก่อนได้นะออกมาแอบก่อนออกมาแอบก่อนมาตีอ่ะ
ไม่ไล่
เอามีปิดแผลปิดแผลปิดแผล
ฮิวอยู่พี่ฮิวอยู่
ตอนนี้คือผมไม่ทำอะไรเลย
เออแอบก่อน
โอ้โห
ถ้ามันอุ้มเดี๋ยวผมปั่นต่อ
มันตีนจัด ไปต่อไปต่อน้อง
สัตว์
อุ๊ย
เจอเหรอ
มันหมดแล้ว
เจอผมพี่ อยากไอ้นี่เบียวไอ้นี่เบียวเดี๋ยวต้องสอน
ดึงแล้วมาดึงแล้ว
โอนี้ให้มันละ
มาดึงแล้ว
ปิดแผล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 
หมด
น่าจะกลับมาพี่
มันอยู่ห้องล่างกลางอะพี่ห้องยาวอะ เดี๋ยวต้องสอนโอนี้ให้มันละ จะได้เล่นเป็น
เจต้าแปดฟรี
ใช่พี่ผมปั่นเดี๋ยว
ได้ใครอะ
เฮ้ย
เจต้ามานะ
มีเครื่องล่างกลางอ่ะทอมมี่มีเครื่องล่างกลางอยู่
พี่บนเลยพี่บนเลยพี่บนเลย
ไปอยู่พี่ไอ้เครื่องปั่นเดี่ยวนะ
เอาเชี่ยแล้วผมโดน
เออนั่นแหละปั่นเลยปั่นเลยยังก็ต้องปั่น ไปเจอกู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 
ยังไม่ได้แขวน
กูโดด โอ้ยเหี้ยเอ้ยกูดาวไม่เสร็จ แขวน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 ตรงสองคนตรงสองคนระวังแขวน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 
พี่เซย่าหิวไหมพี่
เฮ้ยระวังเดินไปนั้นนะใครย่อเข้ามา
เนี่ย
เอาเลยยาด้า
พี่เอกว่าผมพี่
บล็อกล็อกบล็ บล็อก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 
สวยพี่
ลบรอยลบรอยลบรอยจะได้ลบรอย
เฮ้ยไอ้เชี่ยแม่งมานี่เฉย ชื่อบูแน่ ช่วยทอมมี่ฟิวอ่ะไปนะทอมมี่ไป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  รู้
หายมีควยดีอย่างเงี้ย
ชิบหายมีคุย
กลับป่ะ
เครื่องมันโต
เฮ้ยกลับมา
ตีไม่โดน
ไปก่อนไป
เอาพิษยาขึ้นได้นะ
มา
กลับไป
โดนกูตันตู้แน่โดนกูตันตู้แน่
ทอมมี่เปิดได้
โดนกูตันตู้แน่เอาไม่โดน <laughs> ผ่านกันให้เสร็จผ่านกันให้เสร็จไม่เป็นไรกูเป็นสองกูเป็นสอง มันหากูคนเดียวตอนนี้มันหากูคนเดียว
ปั่นเดียวอ่ะดิพี่
หมดได้แค่สองเฟส ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนนี้ปั่นสองเครื่องอะ แขวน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 
มาลากโซนเพิ่ม
แข่งไว้แข่ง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 
ช่วยเลยจะได้ช่วยเลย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 จะได้ไหนแต่ย่าให้แต่ย่า
แข่งแข่งแข่ง
แข็งแข็งเครื่องเสร็จลองโดนดึงหลังลองโดนดึงหลังอย่างเดียว
รอให้มันตี
เฮ้ยมันรอมันรอมันรอไอ้เหี้ย
มันจะดึงหลัง
แตะเดแตะเดเอ้ยเอาเด
รอนะประตูสวย
สวยสวยสวยไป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 
ประตูซ้ายกลางกำลังเปิด
ไปแล้วไอ้เหี้ย
เมียนติ
เดี๋ยวถ้าเปิดอย่าไปกลัวน้อง เดี๋ยวพี่เปิดให้เดี๋ยวพี่เปิดให้เดี๋ยว
ใช่เหรอพี่ โอเคโอเคโอเค
ว่ะ
มางงมางอมอะไรเฮ้ยพี่เซย่ามัน
มา
เราออก
มา
มาพี่
เราจะออก
มา
เออก็มาก็มาก็มาดิมาก็มาดิ
บนลุกไปพี่เอก
ไม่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 ลบรอยพี่กำลังไปฮิวพี่กำลังไปฮิวพี่กำลังไปฮิว
มาก็มามาก็มามาก็มา เออมันต้องบังคับอุ้มบังคับอุ้ม
โอเคโอเคโอเค จะได้อยู่ตรงนั้นไปเลยจะได้มึงไม่ต้องมา
ได้พี่
อยู่นี่เหรออยู่งั้นฮิวงั้นฮิวงั้นฮิวคุณนึกว่ามึงอยู่ตรงนั้นแต่ย่า
ผมไปรอดึงพี่เซย่าให้
ไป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 
ไปนะไปนะ เก็บเลือดอยู่เก็บเลือดอยู่ ยังไม่มีอันติตอนนี้
เออ
มีแล้วมีแล้วกลับมากลับมา
ฮิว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 ได้ กลับแล้วปะ
อยู่นี่อยู่นี่มาดึงได้นะดึงได้นะไอ้เจต้าจุกอยู่
<laughs>
ฮะ ฮะเอาไอ้เหี้ย โดนไอ้เหี้ยเจ
เฮ้ย
มันไม่หมดหรอ
ต้า
ยังพี่
หมดแล้ว ไอ้เหี้ยมาทำ
จะได้โดดมาจะได้โดดมา
เออ
หมดแล้วมั้ง
หมดพอดี
หมดแล้วหมดแล้วอะสองคนรอดึงอะแค่นั้นอะ
ได้เดี๋ยวเข้ามาหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาหน่อยเดี๋ยวเข้ามาหน่อยเดี๋ยวเข้ามาหน่อยอย่าหน้าตู้มากเทได้เดี๋ยวเข้ามาทางพี่หน่อย
เอาผมเอาผมพี่
ได้พี่ได้
มึงเดี๋ยวทางข้างหลังข้างหลังข้างหลังตรงตู้ตรงตู้ตรงตู้อย่าหน้าตู้มากอย่าหน้าตู้มาก
กลับไปพี่สยาเราต้องฮิวกัน
เข้ามาใกล้ๆกูหน่อยเข้ามาใกล้ๆหน้าตู้หน่อยกูมีตู้ไม่ใช่ไม่ใช่ตู้หลังตู้ขวามือเออนั่นแหละไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
<laughs>
เอา
รู้
<laughs> กูแตกไอ้สัตว์เอ้ย
รู้ว่า เขาก็หลับจ
กินแล้วครับกินแล้วครับกินแล้ว กูแตก
ออกอะไรวะวะ
ำออกเลยก็ได้พี่เดี๋ยวขอดิ้นก่อนได้ปะขอดิ้นก่อน
กูแตกขนาดนั้นไอ้สัตว์ <laughs> แล้วเจอแม่ง4 เกมติดเป็นไปได้ไงอ่ะ